ระบบน้ำมันมาเบิ่งตู้คอมพิวเตอร์มือเศร้าเนาะ ที่เสนอไปนะครับผมคลิปนั้นยาวไปสีเป็น2คลิปนะครับ
4 นาที 5 นาที
5 นาทีแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมเคสนี่ สิ่งที่เจอนะเลือกมานะครับผมนี่ถ้วยวาล์วปับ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 มีแตกไปสูบหนึ่งนะครับถ้วยวาล์ว แบบเนี้ยอย่างที่ผมบอกนะครับโคตรสูบสอง เนาะโคตรสูบสองฟังไอ เสีย แบบนี้เสี่ยงฝาแตกนะครับผมบ่ค่อยแนะนำให้ใส่ฝาเดิมนะ วาล์วมันคดนะครับจะเปลี่ยนแต่วาล์วก็ได้เลยเกียร์บ่าก็ได้เลยแต่ถ้าลูกค้างบน้อยก็ต้องคุยกันรายละเอียดอีกทีหนึ่ง เสี่ยงฝาแตกมากนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็แตกแล้วเนี่ยอาจจะหัวหาน้ำมันได้นะครับผมเคสนี้พอรถบ่ติดนะครับผมกำลังอัดไม่มีเลย นะครับเคสนี้เจ็บ พามาเบิ่งที่ตัวรถนะครับผม รถสภาพก็โอเคอยู่นะแต่ว่าก็จังว่าแล้วเนาะขอทั้งคุณเจนะครับ ประมาณนี้ เบื้องต้นก็เช็คลูกทรงลูกสูบนะครับผม ก็บ่ค่อยมีอย่างเลี้ยวได้นะ ไม่เลี้ยวได้นะครับผมลูกขึ้นสุดอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวที่เสนอลูกค้านะครับผม อุบิเหตุไปตามมิ่งขาดไอ้มึงถอดเกียร์ทำไม ฮะ
อ๋อผมยิงท่อถอยเกียร์ออกแล้วกดลงจะยิงท่อตัวน็อตมันจะรูด
อ๋อโอเค นะครับผมประมาณนี้แหละเดี๋ยวเสนอชุดฝาสูบชุด timing ชุดวาล์วชุด cam ให้ แนะนำเลย ฝาแท้ถอดดีกว่า จบกว่าไม่งั้นก็ short block ถ้างบน้อยก็ short block ถ้างบเยอะก็โอ้เอาฝาดีกว่า งานง่ายดีนะครับงานง่ายกว่าจบง่ายกว่า ประมาณนี้แหละและรถตู้อัปเดตสถานการณ์ให้ลูกค้ารับทราบว่าเอาเห็นงานแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมไททันระบบไฟเจอตอแล้วนะครับผมแฮชแท็กอู่ดังนิคมพัฒนาซอย 13 จังหวัดระยองเฟซเพจ TikTok YouTube สวัสดีจ้า